ไหนลูก ทำอะไรลูก ตักดินบ่ เป็นเห็นน้อยโอ้ยอย่าไปใส่นะบัดนี้ เอา อืมตักดินเล่นครับ อืม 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 เล่นดินเล่นอะไรไป แม่นบ่ เล่นดินเล่นอะไรไป ม่วนบ่ หึ น้อยไปกำดินเต็มเลยไม่ได้ล้างมือไหมบ่ หึ ไม่ใส่นะบ่ เอาใส่หม้อเตี้ยลูกนี่ใส่หม้อแล้วนี่โอ้ยไปหวานเสียงนี่ คือว่าใส่หม้อนี่นี่หม้อ แหมใส่หม้อตัว นั่งลงใส่หม้อแล้ว เออใส่หม้อเอาใส่หม้อเลย เอา เอาใส่หม้อนี่ อืม เก็บใส่ เก็บใส่หม้อเลยลูกโอ้โหเก่งมากเลยเล่นเฮียนน้อยคนเดียว พออีซอยโอ้ย นี่ อ่ะพ่อช่วยพ่อช่วย เรียบร้อยทำไงต่อเนี่ย เอาไปต้มเอาไปต้มนี่เอาเตาแก๊สมาเตาแก๊สนี่เตาแก๊ส เอาข้างเตาแก๊สเลยเหรอ เออเอาเหมือนเนี่ย อืม เจียวเลย อืม อืม ไปบ่ ไปใส่ละบ่จะไปใส่บ่ ไปแล้ว